สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบิวพากินพาเที่ยวแล้วนะครับผมวันนี้นะฮะผมก็จะพาทุกคนไปกินอาหารทะเลณ ร้านอาป๋าจอมเทียนนะครับพัทยาของเรานั่นเองเขาบอกว่ามีทั้งเป็นแบบว่าปิ้งย่างแล้วก็เป็นหมูกระทะด้วยนะครับเราจะไปดูกันว่าราคา 399 บาทนี้จะมีอะไรให้เราได้กินได้เราชมบ้างนะครับตามผมไปกันเลย และแล้วนะครับเราก็ถึงแล้วนะครับผมอาป๋าทะเลเผานะครับผมกว้างใหญ่มากเลยนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันฮะว่าข้างในมีอะไรกินบ้างตามไปเลย
แล้วจุดแรกนะครับที่ผมจะพาทุกคนไปชมแล้วก็ไปดูกันนะครับก็คือจุดของอาหารทะเลสดครับผมซึ่งนะครับเขามีให้เราเลือกทานมากมายเลยนะครับเช่นนะครับปลาหมึกนะครับปลาหมึกกระดองปลาหมึกกล้วยนะครับหอยตลับหอยหวานหอยเชลล์หอยแครงนะครับแมงดาก็มีนะครับแล้วส่วนของกุ้งแม่น้ำนั่นเองนะครับ นี่นะครับก็เป็นสายมันปูนะครับปูดำนั่นเองนะครับผมมีมันเยิ้มๆนะครับส่วนนี้ก็เป็นกุ้งแม่น้ำแบบสดนะครับผมสดแบบดิ้นๆเลยทีเดียวนะฮะบอกเลยว่าทุกตัวนี้ผมบอกเลยว่ามีหัวแก้วเกือบทุกตัวเลยนะ ส่วนใครไม่อยากย่างก็สามารถนำมาลวกได้นะครับเขามีจุดบริการให้ครับ ปลาแซลมอนสเต็กนะครับผมแล้วก็บาร์บีคิวแล้วหมูสเต็กก็มีด้วยนะ และจุดนี้นะครับ คนที่ชอบเป็ดปักกิ่งพลาดไม่ได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าอร่อยและแซ่บมาก มีบะหมี่ให้ด้วยนะครับ น้ำจิ้มเขารสเด็ดพอสมควรกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วนี่ก็คือขนมจีบซาลาเปาแล้วก็ชุดของหมูกระทะนะครับผมสาหร่ายวุ้นเส้นปลาหมึกกรอบนะครับเต้าหู้นะครับเต้าหู้ไข่นี่แล้วก็มีสบายนางแล้วก็มีละมือนางนะครับผมหมูหมากไก่หมากสามชั้นหมากนะครับ ปลาดอลลี่ตับกึ๋นนะฮะมีทุกอย่างเลยนะครับผมไส้ก็มีสามชั้นธรรมดาก็มีนะครับตำกันได้เลยนะกินทุกอย่างเลยครับผม ส่วนตรงนี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะครับซีฟู้ดนะครับมีทั้งสองแบบนะครับผมทั้งสีแดงแล้วก็สีเขียวเลยนะครับ ทางนี้ก็เป็นผักสดๆหูเขาให้มาเป็นสวนเลยทีเดียวนะครับมีทั้งผักทั้งจานเยอะแยะบริการให้เต็มที่เลยนะครับดูดิครับผมเป็นกองเลยทีเดียวช้อนนะครับแล้วก็เป็นพวกตะเกียบกรรไกรอย่างเงี้ยครับเราบริการหยิบกันเองได้เลยนะครับ ส่วนขนมหวานนะครับผมก็ไม่น้อยหน้าใครนะครับเยอะมากเลยครับผมมีหลากหลายเลยนะฮะ แล้วก็นะฮะผลไม้ก็มีมะม่วงนะครับผมแก้วมังกรสับปะรดแล้วก็แตงโม สายซูชินะครับห้ามพลาดนะครับเพราะว่ามีให้เราเลือกได้หลายหน้าเลยนะ ส่วนขนมนะครับเด็กๆนะครับคงชอบมากเลยนะเพราะว่าเยอะมากเลยอร่อยด้วย
และนี่นะครับผมนะฮะเราก็ได้ อาหารที่เราเลือกมาแล้วนะครับ มีเยอะมากครับอาหารที่นี่นะครับ มีทั้งปูทั้งหมึกทั้งหอยทั้งทุกอย่างเลย แล้วก็ของกินเหมือนคล้ายๆนานาชาติเลยก็ได้เพราะว่ามันมีหลายอย่างมากนะครับผมอย่างตรงเป็ดพะโล้เนี่ยครับ ดูนะเป็ดพะโล้นะครับ นี่เขามีเป็นตัวเลยนะ ผมถ่ายให้แล้วนะบอกโอเคมากเลยนะครับ รสชาติเขาไม่คาวนะผมลองชิมแล้วนะครับ ส่วนปลาแซลมอนตัวนี้ก็เหมือนทั่วๆไปนะโอเค สดดีอร่อยดีนะครับ นี่อย่างที่ผมบอกว่ามี2เตาคือเตาย่างแล้วก็เตาหมูกระทะนะครับผม ซึ่งเตาหมูกระทะเขาให้มาใหญ่พอสมควรนะครับ เมนูที่ผมโปรดปรานวันนี้นะ ผมชอบเมนูปูเนาะนะครับปูนึ่งก่อนปูอันนี้ฮะเขาเรียกปูดอง ปูดองนะครับผมที่บอกว่าผมน่ากินมากดูครับ ดูสดนะ ผมว่าสดแน่นอนนะอันนี้เดี๋ยวผมจะลองชิมให้คนดูนะครับมาลองดูนิดนึงฮะ นี่ผมขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห แป๊บนึง <laughs> ก็โอเคอ่ะสดแหละแป๊บนึงนะ เนี่ยกินแบบนี้ไม่ฟิลนะ ไม่หวานเนื้อปูหวานนะครับหวานเข้าที่จริงๆนะอร่อยมากโอเคอย่างที่ผมว่าเป็ดไม่คาว เดี๋ยวชิมให้ดู นี่กับบะหมี่เลย บะหมี่เป็ด ยาวๆเลยเนี่ยฮะ รสชาติ อร่อยครับหวานเลยรสชาติมือเป็ดอร่อยจริงๆแล้วก็ มีหลายเมนูแต่ผมจะขอตัว ไปชิมก่อนนะครับผมแล้วผมจะถ่ายบรรยากาศให้คนดูนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับบิวพากินพาเที่ยวก็พาทุกคนมาร้านอาป๋านะครับทะเลเผาจอมเทียนพัทยานะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับน่ากินกันไหมครับผมถ้าเกิดน่ากินก็มาร้านนี้กันได้เลยนะครับผมของกินก็เยอะแยะมากเลยนะครับยังไงนะครับก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับบิวพากินพาเที่ยวจะได้มีคลิปดีๆมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับสวัสดีครับ